ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ล่าสุดนะครับตามที่คุณวีระนะครับได้ไปที่ศาลปกครองกลางนะครับกับปปชนะครับก็ ช่วงเช้าเนี่ยก็มีการตรวจนะครับแล้วมีการไต่สวนคู่ฟาร์มเนี่ยแล้วก็มีการหยุดพักไปนะครับล่าสุดนี้นะครับตามข้อมูลขอบคุณวีระบอกว่าทำการไต่สวนข้อมูลเนี่ยได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องต่อไปก็คือเป็นเรื่องที่คุณวีระเองนะครับจะต้องนะครับนำทั้งหมดเนี่ยนะครับไปดำเนินคดีต่อนะครับก็คุณวีระโพสต์เอาไว้แบบนี้ครับ วันที่ 4 มิถุนายนเนี่ยมาศาลปกครองกลางตามคำสั่งเพื่อตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดศาลได้ไต่สวนคู่ฟาร์มทั้งสองเสร็จสิ้นในเวลา 12:15 น.ในวันนี้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองโดยนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.ก็ยังบังอาจโกหกศาลว่าได้ให้เอกสารแก่นายวีระสมความคิดผู้ฟ้องคดีอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วและแจ้งต่อศาลว่าที่ผ่านมาผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเข้าใจว่าตามคำพิพากษาของศาลไม่ได้หมายถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจึงให้เพียงนะครับสรุปความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นและยังพูดแดกดันนายวีระเป็นการส่วนตัวนอกห้องพิจารณาคดีว่าที่ผ่านมากลัวว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองจะให้เอกสารเกินฝ่าที่นายวีระขอด้วยซ้ำไปดูคุณมึงพูดทั้งที่ในความเป็นจริงที่ผ่านมาคุณมึงได้ให้เอกสารแบบกระปริบกระปอยให้เอกสารคาดดำปิดทับแทบทุกหน้าที่ร้านยำคือให้ที่นะครับระยำก็คือนะครับให้กระดาษเปล่าหลายสิบแผ่นไม่ยอมให้เอกสารอย่างตรงไปตรงมานะครับมาโดยตลอดไม่ได้ให้นะครับอย่างถูกต้องครบถ้วนตามคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดทั้งที่ในคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดก็ระบุนะครับความต้องการของนายวีระผู้ฟ้องคดีเอาไว้ว่าต้องการเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนาฬิกา 22 เรือนของพลตำรวจเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่น่าจะตีความเหมือนคนไม่มีสมองอยู่ในหัวเอาประโยชน์เข้าตัวเองเหมือนเด็กนับเกเรดื้อรั้นนะครับจ้องที่จะเอาแต่เปรียบคนอื่นตลอดเวลาดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้หรอกกรณีที่อ้างว่าที่ผ่านมาอาจจะให้เอกสารเกินฝ่าที่ขอนั้นอย่ามาอุ๊งอิ๊งเลยที่ผ่านมานะครับทุกครั้งหากศาลไม่ออกคำสั่งหรือคำบังคับคุณมึงก็ไม่เคยให้เอกสารอย่างถูกต้องและครบถ้วนเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่สำคัญคุณมึงยังพยายามยื้อนะครับไปให้ยอมนะครับไม่ยอมให้และปกปิดอย่างสุดชีวิตเจตนาที่แท้จริงของผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองเป็นอย่างไรพวกเขาย่อมรู้ดูอยู่แก่ใจของตนเองโกหกคนทั้งโลกได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้อันนี้ก็เป็นนะครับข้อความที่คุณวีระสมความคิดนะครับออกมาโพสต์ว่านะครับ ศาลได้มีการพิจารณาแล้วนะครับแล้วก็คงจะต้องรอนะครับหลังจากนี้นะครับจะมีความเคลื่อนไหวอะไรและคุณวีระนะครับจะทำยังไงต่อก็อย่างที่บอกว่าคุณวีระนะครับจะต้องดำเนินการเรื่องนี้และดำเนินการเอาผิดกับเรื่องนี้ต่อไปก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ตามที่เราทราบตามที่คุณวีระเอาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่าปปช.เองเปิดเผยเอกสารที่คาดดำแล้วแม้กระทั่งเป็นกระดาษขาวก็ยังให้มาซึ่งแน่นอนครับจะบอกว่าให้ครบถ้วนและสมบูรณ์แล้วก็คงเป็นไปไม่ได้อย่างที่บอกคุณวีระบอกว่างานนี้ปปช.จะต้องติดคุกอย่างแน่นอนแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะการดำเนินคดีนะครับต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายตามขบวนการยุติธรรมก็ต้องรอติดตามมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ